เปิดชีวิตสมถะบี้สุกฤษฎิ์ เป็นอีกนักร้องซุปตาขวัญใจสาวๆสำหรับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ซึ่งหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาหนุ่มบี้ในลุคนักร้องมาเท่และมีเสน่ห์บนเวทีแต่ในมุมติดดินและใช้ชีวิตสุดเรียบง่ายอาจจะยังไม่คุ้นตาสักเท่าไหร่นัก ผมได้มาเรียนรู้การพึ่งพาตนเองใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแค่ปัจจัยสี่ก็เพียงพอวันนี้ขอเสนอบ้านดินบ้านดินไม่หรูหราไม่อลังการไม่เลิศหรูแต่นอนหลับสบายได้เหมือนกันไม่ต้องกลัวโซฟาขาดไม่ต้องกลัวโคมไฟแตกไม่ต้องห่วงว่าของแพงๆในบ้านจะพังเพราะไม่มีของให้ห่วง ไม่มีห่วงหมดห่วงก็หลับสบาย เมื่อวานเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยวันนี้ขอเสนออาหารและยารักษาโรคข้าวปลาอาหารที่นี่ผลิตเองได้ในชุมชนจึงมั่นใจว่าปลอดสารหรืออันตรายจากการตัดแต่งพันธุกรรมโอกาสที่จะไม่สบายก็น้อยลงจนแทบไม่ต้องใช้ยารักษาโรคที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพสุขภาพกายดีสุขภาพใจก็ย่อมดีและมีเวลาอยู่กับครอบครัวโดยไม่มีใครเอ่ยคำว่าเงิน เหลืออีกข้อในปัจจัย 4 เครื่องนุ่มห่มคนที่ชุมชนนี้แต่งตัวตามความเหมาะสมตามสภาพอากาศตามสภาพภูมิประเทศตามสภาพของงานที่ทำและตามสภาพความสุขในใจเราไม่ใช่ตามสภาพความสุขในใจคนอื่นที่กำลังมองดูเราครบแล้วนะ4ข้อ ต้องบอกเลยว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มเหนืออารมณ์ดีอย่างบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วหรือบี้เดอะสตาร์นักแสดงนักร้องหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่พักหลังๆเจ้าตัวนั้นจะไม่ค่อยรับงานและชอบอยู่กับวัดกับวาไปปฏิบัติธรรมและใช้ชีวิตอย่างสมถะติดดินอยู่เสมอ ล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวหลังจากที่เดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์เจ้าของช่องวันเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ก็ได้มีการเปิดเผยรายชื่อผู้ถือหุ้นซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มนายทุนจากปราสาททองโอสถแกรมมี่และครอบครัวถกลเกียรติวีรวรรณแต่ที่พีคที่สุดจะเห็นเป็นชื่อของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ที่ถือหุ้นในลำดับที่ 5 ของช่องวันโดยเจ้าตัวนั้นมีหุ้นทั้งหมด 2,500,000 หุ้นต้องบอกเลยว่าเขาขั้นระดับผู้บริหารเลยทีเดียว ทั้งนี้หนุ่มบี้ได้โด่งดังอย่างต่อเนื่องทั้งในไทยและในประเทศจีนโดยหนุ่มบี้มีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศจำนวนมาก โดยเจ้าตัวนั้นกลับมามีผลงานร่วมกับนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีอย่างต่ายอรทัยในเพลงเข้าใจไม่ตรงกันว่าให้แฟนเพลงหายคิดถึงอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มบี้นั้นออกมาสัมภาษณ์ถึงชีวิตปัจจุบันว่าเจ้าตัวนั้นกำลังค้นหาความสุขของตนเองชอบสังเกตตัวเองเสมอว่าชอบทำอะไรบ้างวันเสาร์อาทิตย์อยู่วัดและจันทร์ถึงศุกร์แบ่งเวลาให้กับการทำงานกลับบ้านที่เชียงใหม่ ตอนนี้อยู่คนเดียวมีความสุขมากแล้วไม่อยากมีครอบครัวหวั่นใจกลัวจะเจอเนื้อคู่แบบบุพเพสันนิวาสตั้งเป้าหมายแก่แล้วขอไปอยู่บ้านพักคนชราพร้อมพูดติดตลกว่าเนื้อคู่อย่ามาปรากฏตัวเลยนะ ตอนนั้นเคยดังเป็นพลุแตกมาแล้วหลายต่อหลายครั้งตอนนี้เข้าใจสัจธรรมแล้วมากขึ้นชีวิตล้วนไม่แน่นอนไม่ยึดติดอะไรมากไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกอยู่คนเดียวได้ไม่เหงาเป็นอิสระดี